ผมเดินไปส่งบริตนี่ที่บ้าน จับมือเธอมากุมไว้ แล้วก็จ้องในดวงตาของเธอ ทุกครั้งที่ฉันมองตาเธอ ใจฉันเต้นแรงมากเลยบริตนี่ เธอคือหนึ่งเดียว เหมือนดวงจันทร์กลางฟากฟ้า
โอ้คลิฟ ฉันไม่เคยได้ยินอะไรที่โรแมนติกขนาดนี้มาก่อนเลย
ราตรีสวัสดิ์นะ ไว้สุดสัปดาห์นี้เจอกัน ผมส่งจูบให้แล้วก็เดินเลี้ยวไปอีกทาง มีสาวคนหนึ่งรอผมอยู่ พวกเราจะไปดูหนังกัน นี่ทุกครั้งที่ฉันมองตาเธอ ใจฉันเต้นแรงมากเลยรู้ไหม
โอ้คลิฟ นั่นน่ารักจังเลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ๊ะนั่นใครกันน่ะโอ้เฮ้ยผมได้เป็นตัวเอกในไดอารี่ส่วนตัวตอนใหม่เหรอ <laughs> นั่งชิลได้เลยครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอ้อผมคลิฟนะ และบ้านเกิดผมอยู่ที่อังกฤษ อย่างที่คุณเห็น ผมเป็นแฟนกับเหล่าสาวๆ หนึ่งเดียวของผม ทุกวันไม่มีเว้น ผมเป็นเพลย์บอยตัวพ่อ พ่อแม่ผมหย่ากัน ผมอยู่กับแม่ที่ลิเวอร์พูล แล้วก็เรียนในโรงเรียนชายล้วนชื่อดัง เป็นโรงเรียนโบราณแบบที่ให้ค่าธรรมเนียมกับอบรมมารยาท พวกเรามีตราสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนกับหัวหอมด้วยละ แต่ว่าก็มีคนชอบวาดแมลงวันหัวเขียวทับลงไป ก็มันดูเหมือนหอมเน่าดี <laughs> โอเค ยอมรับก็ได้ผมทำเองแหละเฮ้ยแม่อยากให้ผมเป็นสุภาพบุรุษ แต่ก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ ผมเรียนไม่เก่ง ชอบแกล้งทุกคน แล้วก็ปั่นหัวสาวๆเป็นของเล่นมากมาย ขอโทษถ้าเล่าเยอะไปหน่อย แต่ผมเป็นแบบนั้นจริงๆ ยังเร็วเกินไปถ้าผมจะคิดเรื่องอนาคต ผมแค่ทำตัวชิลๆแล้วก็สนุกกับชีวิต แน่นอนว่าแม่ไม่ปลื้ม
คลิฟ หมูน้อยของแม่ ลูกสอบตกวิชาเคมีอีกแล้วนะ ครูใหญ่แทบประสาทเสียเพราะพฤติกรรมของลูก ลูกจะทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้แม่อย่าด่านักเลยนะ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ ผมเป็นคนป๊อปของโรงเรียน และพวกผู้ชายก็คิดว่าผมคือไอ้ตัวแสบ นั่นยูจีนเพื่อนสนิทผมเอง พวกเราตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง ยูจีนกลัวกระทั่งเงาของตัวเอง และทำให้ผมหงุดหงิดโดยพยายามเป็นเหมือนผม คุณคิดว่าผมจะเล่นมุกเกี่ยวกับของก๊อปน่าสมเพชกับตัวพ่อตัวจริงเหรอ <laughs> เปล่าครับ ผมพึ่งพาเขาได้เสมอ ยูจีนช่วยผมอำคนอื่นแล้วก็จีบสาวๆ มีครั้งหนึ่งผมพยายามเอาชนะใจสาวคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในร้านใกล้โรงพยาบาล ยูจีนแกล้งเป็นลมและผมก็ไปช่วยเขา เฮ้ยเพื่อนทำไมตัวหนักจังล่ะเนี่ย และนั่นทำเธอปลื้มมากๆ และตกลงไปเดทกับผม วันหนึ่งมีการแข่งโปโลน้ำที่จัดขึ้นที่โรงเรียนของเรา ในกลุ่มผู้ชมมีนักข่าวอยู่ด้วย ครูใหญ่ของเราพยายามอย่างหนักให้ทุกคนประทับใจ หน้าตาครูกระตุกตอนที่เห็นว่าน้ำในสระกลายเป็นสีส้มและเหม็นโช การแข่งขันโดนยกเลิกไป และผมก็คือต้นเหตุนั่นเอง อ๋อ ถ้าผมรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ผมมั่นใจว่าตัวเองต้องลอยนวลแน่ๆ เพราะว่ามีแค่ผมกับยูจีนที่รู้เรื่องนี้ แต่ว่าผมก็อดขิงไม่ได้ ในเย็นวันนั้นผมไปเดทกับบริตนี่ และก็ตัดสินใจทำให้เธอปลื้ม ในตอนแรกเธอคิดว่ามันตลกดี
โอ้คลิฟนั่นมันบ้ามากเลย
จากนั้นสาวๆ คนที่ผมเคยแอบคบทุกคนก็เข้ามาในคาเฟ่ พวกเธอรู้จักตัวตนของกันและกัน และโผล่มาเพื่อเอาคืนผม
หนึ่งเดียวงั้นเหรอ
โอ้ย ผมเหมือนเป็นเฟรนช์ฟรายในน้ำมันเดือดๆเลย ทุกอย่างมันดูระอุไปหมด และผมก็เอาตัวแทบไม่รอด แต่ว่านั่นแค่จุดเริ่มต้น บริตนี่และสาวๆผู้โกรธเกรี้ยวคนอื่นๆ จับมือกัน และบอกครูใหญ่ว่าผมเป็นคนทำน้ำในสระเจ๊ง คุณแม่โดนเรียกมาที่โรงเรียน และผมอาจจะโดนไล่ออก
นี่มันเกินไปแล้วนะลูก แม่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ให้ตายสิ แม่ตัดสินใจส่งผมไปอยู่กับพ่อที่ลอนดอน ซึ่งพวกเราไม่สนิทกัน และผมก็ไม่อยากแยกกับเพื่อน ไม่มีใครถามไถ่ผมสักคำ แต่ผมก็ต้องเก็บของอยู่ดี สวัสดีบิ๊กเบน ทาวเวอร์บริดจ์แล้วก็โอ้หน้าเข้มๆของพ่อ สวัสดีคลิฟฟอร์ด แม่ตามใจลูกจนเสียคน แต่พ่อจะแก้ไขมันเอง ถ้าพ่อแม่เรียกผมด้วยชื่อเต็มเมื่อไหร่ นั่นแหละงานเข้าแล้ว ซึ่งผมกังวลก็ถูกอยู่แล้ว พ่อบอกผมทันทีว่าผมจะต้องไปโรงเรียนของท่าน ท่านเป็นครูใหญ่และอยากจับตาดูผม โอ้ยให้ตายสิ เลิกคิดที่จะเล่นแผลงๆได้เลย ถ้าพฤติกรรมและเกรดของลูกไม่ดีขึ้น ช่วงปิดเทอมลูกจะต้องเรียนซัมเมอร์ เออคือพ่อแต่ว่า ลูกว่าไงนะ เออครับโอเคครับ ในเช้าวันถัดมา ผมเจอเรื่องช็อกอีกอย่าง ปรากฏว่าพ่อเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนหญิงล้วน พวกคุณนึกภาพออกหรือเปล่า ตอนแรกผมแตกตื่นไปเลย ผมจะต้องเป็นผู้ชายคนเดียวในโรงเรียนนี้ แต่ผมก็รู้ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่าผมจะเป็นผู้ชายคนเดียวของที่นี่ ผมสามารถทำให้สาวๆทุกคนหลงรักผมได้ เฮ้ยไง ฉันคลิฟ และฉันอยากจะถามข้อหนึ่ง ตอนตกลงมาจากสวรรค์เนี่ยเจ็บกันหรือเปล่า เพราะว่าพวกเธอเหมือนกับนางฟ้าเลย การหว่านเสน่ห์ใส่สาวๆเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว เพราะพ่ออยากให้ผมเกรดขึ้น ผมก็ต้องด้นสดกันหน่อย ผมถนัดเรื่องการจีบสาว ก็เลยใช้เสน่ห์ทั้งหมด แล้วก็รู้ว่าลินดาเธอเก่งวิชาเลข แล้วก็ชอบสุนัขมากๆ และผมก็ไปหาเธอด้วยดวงตาหมาน้อย โห เธอแก้สมการได้เร็วมากเลย ยอดเลย จะว่าไปอยากเห็นรูปหมาบลูด็อกของฉันที่ชื่อริชาร์ดมา แค่นั้นเธอก็ละลาย แล้วก็ยินดีทำการบ้านคณิตให้กับผม และผมก็รู้ว่านิโคลเธอเก่งเคมี แล้วก็ชอบเกม Genshin Impact ผมเลยดาวน์โหลดมาแล้วก็ไปเล่นกับเธอ ว้าว เธอเนี่ยอย่างกับนักแปรธาตุตัวจริงเลย ไว้เรามาเล่นด้วยกันนะ คุณคงจะเดาออก ไม่นาน ข้อสอบวิชาเคมีก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเหมือนกัน ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของผม แต่ว่าคราวนี้ผมพยายามระวังให้มากขึ้น ประวัติศาสตร์จะได้ไม่ซ้ำรอย ผมขอให้พวกเธอเก็บเรื่องของเราเป็นความลับ แล้วบอกเธอว่าเดี๋ยวทุกคนจะอิจฉาเรา พ่อภูมิใจในตัวผมมากๆ ผมก็ปลื้มใจกับตัวเอง เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ชีวิตเหมือนราชา และก็ห้อมล้อมไปด้วยความสนใจจากเหล่าเพื่อนๆ ตอนผมโทรหาเพื่อนที่ลิเวอร์พูล พวกเขาก็อิจฉาจนน้ำลายหก นายเชื่อหรือเปล่ายูจีน โรงเรียนนี้สาวๆหลงฉันกันหมดเลย โอ้โหนายนี่โคตรเฮงเลยเพื่อน กริ่งเข้าเรียนก็ดังพอดี ผมไปที่โรงยิม วันนี้พวกเรามีสอบวิ่งจับเวลากัน ทันทีที่ผมเดินเข้าไปที่โรงยิม ผมก็โดนศรรักปักใจเข้าให้ สาวสวยที่ผมยังไม่ได้คุยด้วยกำลัง warm up อยู่ในสนาม เพื่อนร่วมชั้นของผมบอกว่าเธอชื่อไคลี่ แม่กระบองเพชร แล้วเธอเพิ่งกลับมาหลังจากพักฟื้นจากอาการป่วย เออกระบองเพชรเหรอ
เพราะฉันคอยทิ่มพวกผู้ชายที่เข้ามาตีซี้ไงล่ะ เด็กใหม่
อ๋อ get ละ ไคลี่เธอทั้งแสบและฝีปากจัดจ้าน แต่เธอก็คงต้านเสน่ห์ของผมไม่ได้ เชื่อมา เฮ้ย ถ้าเวลาของฉันดีกว่าเธอ คืนนี้พวกเราไปเดทกันนะ
และถ้านายแพ้ นายต้องล้างจักรยานให้ฉันนะ
ฮะ ผมจะแพ้ผู้หญิงได้ยังไง พวกเราไปที่จุดสตาร์ทแล้วก็ไคลี่พุ่งตัวนำไปในทันที เธอเร็วอย่างกับเสือชีต้าเลย ผมไม่อยากให้ตัวเองเสียหน้า ผมก็เลยแกล้งทำเป็นยอมแพ้ เพราะฉันเป็นสุภาพบุรุษหรอกนะ ก็เลยให้เธอชนะไง
ไม่หรอก นายก็แค่ไม่กล้ายอมรับว่าผู้หญิงมีเรื่องที่เก่งกว่าผู้ชายด้วยเหมือนกันนั่นแหละ คืนนี้มีเดทกับจักรยานกลางๆของฉันนะจ๊ะ อย่าทำล่มล่ะ
ผมรู้สึกแปลกๆ ไคลี่ทำผมหัวเสียจนตัวสั่นไปหมด แต่ผมก็ชื่นชมแม่กระบองเพชรตัวแสบนั่นเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกตกหลุมรักจริงๆ หลังเลิกเรียนผมไปที่บ้านของไคลี่ จักรยานของเธอกับถังน้ำสบู่กำลังรอผมอยู่ ระหว่างที่ผมกำลังล้างจักรยานให้เธอ เธอก็ชูลูกบาสลงห่วงด้วยความเก่งกาจ ผมรู้สึกตกหลุมรักเธอขึ้นทุกนาที แต่โชคไม่ดีที่เธอไม่สนใจผมเลย จากนั้นลูกบอลก็ลอยลงมาโดนถังอย่างจัง ผมตัวเปียกโชกเลย
โอ้ฉันขอโทษที เข้าบ้านกัน เดี๋ยวเอาผ้าขนหนูให้
ในบ้านผมเห็นโปสเตอร์ของวงดนตรีแล้วก็หนังเรื่องโปรด เธอชอบ Star Wars เหมือนกันเลย นึกภาพออกหรือเปล่า เธอเอาผ้าขนหนูกับน้ำมะนาวมาให้ พวกเราคุยกัน เธอบอกว่าเธอมาอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนได้ยังไง แล้วก็บอกว่าทำไมเธอถึงเย็นชานัก
ก็ฉันเบื่อพวกผู้ชายหน้าหล่ออย่างพวกนาย ที่คิดว่าสาวๆเป็นแค่ของเล่น มุกจีบสาวโง่ๆของนายตกฉันไม่ได้หรอก นายกลับบ้านไปได้แล้วย่ะ
ว้าว ผมตกหลุมรักเธอแบบโงหัวไม่ขึ้นเลย ตลอดสองสามวันต่อมา ไคลี่คือคนสุดท้ายที่ผมคิดถึงก่อนนอน และเป็นคนแรกที่คิดถึงในตอนเช้า ผมตัดสินใจว่าเราต้องเป็นแฟนกันให้ได้ ผมไม่ต้องใช้ลูกไม้อะไร ความชอบของเราคล้ายๆกัน ผมส่งมีมให้ซื้อกู Star Wars ให้ แล้วก็ชวนเธอไปดูคอนเสิร์ตวงดนตรีโปรดของเรา แต่ว่าเธอก็เอาแต่เมินผม
นี่นายไม่เข้าใจอะไร บอกว่าไม่ก็คือไม่
ไม่นานผมก็ทำเรื่องบ้าแล้วก็โรแมนติก ถ้าไคลี่ไม่อยากไปดูคอนเสิร์ต งั้นก็เอาคอนเสิร์ตมาหาเลย ผมบอกกับวงนั้นว่าสาวที่ผมชอบไม่ยอมไปเดทกับผม พวกเขาก็เลยยอมมาร้องเพลงโปรดของเธอ เฮ้ยแม่สาว cool อันนี้เพื่อเธอนะ ยินดีกับผมหน่อย ในที่สุดไคลี่ก็ใจอ่อนแล้วก็ไปเดทกับผมแล้ว yes ในที่สุดผมก็ชนะ ชีวิตผมอย่างกับเทพนิยาย ผมได้ไปเดทกับสาวในฝันของผม พ่อภูมิใจในตัวผมมากๆ แล้วบอกด้วยว่าเอาไว้พวกเราน่าจะไปตั้งแคมป์ด้วยกันบ้าง แต่ว่าผมก็ยังจีบเพื่อนร่วมชั้นอยู่ เพราะว่าผมอยากให้พวกเธอช่วยเรื่องเรียน มีอยู่วันหนึ่งโชคก็ไม่เข้าข้างผมแล้ว นิโคลควรส่งคำตอบสำหรับข้อสอบวิชาเคมีมาให้ แต่ว่าผมกลับได้อีโมจิรูปอึมาแทน เฮ้ย นี่เธอล้อผมเล่นเหรอเนี่ย แน่นอนว่าตอนนั้นผมสอบตกครับ ต่อมาลินดาก็ทำเหมือนกัน ผมก็เลยตกเลขไปด้วย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมสาวๆถึงบอยคอตผม ผมเลยตัดสินใจคุยกับพวกเธอทุกคน ทีละคนนะ แต่ว่าทุกคนก็รอผมที่โถงทางเดิน
นายนี่มันเฮงซวยจริงๆนะคลิฟ นายมาคบกับพวกเราเพื่อเอาเฉลยข้อสอบเนี่ยนะ เรารู้หมดแล้วว่านายเป็นคนยังไง เตรียมใจซะเถอะ ตอนนี้ชีวิตของนายจะได้กลายเป็นนรกเดี๋ยวนี้แหละ
ตอนนั้นผมอึ้งเลยที่ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จำเหล่าแฟนเก่าของผมที่คาเฟ่ได้หรือเปล่า พวกเธอรู้ว่าผมเรียนที่ไหน แชทหาเพื่อนใหม่ของผม แล้วก็แฉผมแบบหมดเปลือกเลย ในตอนนี้นิโคลและสาวๆคนอื่นๆก็โกรธกันแบบสุดๆ นอกจากพวกเธอจะเลิกช่วยผมเรื่องเรียน แถมยังแกล้งผมด้วย วันหนึ่งผมนั่งบนเก้าอี้ที่มีกาวตราช้างติดเต็มไปหมด แถมพวกเธอยังเอาหนอนมาปล่อยไว้บนโต๊ะของครู แล้วก็ป้ายสีว่าเป็นฝีมือของผม ผมก็เลยโดนส่งไปที่ห้องครูใหญ่ ผมพร้อมใจที่จะเจอปัญหาทุกรูปแบบแล้ว ตราบใดที่ไคลี่ยังไม่รู้เรื่องนี้ แต่ว่าความลับมันก็ไม่มีในโลก ไม่นานไคลี่ก็รู้ว่าผมโกหกสาวๆทุกคน และเธอด้วย แน่นอนว่าเธอทิ้งผม
นายนี่ก็ไม่ต่างจากคนอื่นเลยนะ
อ้าเยี่ยม ทุกอย่างเละเทะไปหมด ตอนแรกผมโกรธแล้วก็สงสารตัวเอง แต่แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมคิดว่าก็สมควรแล้ว ผมคิดเสมอมาว่าตัวเองฉลาด แล้วก็ไม่รู้สึกผิดที่หลอกใช้คนอื่น ทุกๆคนเป็นคนดีมากแท้ๆ ไม่ว่าจะมองยังไงก็ดีกว่าผมแน่นอน ทั้งการเรียนแล้วก็กีฬา ผมขอโทษที่นอกใจพวกเธอ ฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะยกโทษให้ แต่ฉันชื่นชมพวกเธอนะ พวกเธอเก่งกันจริงๆ พวกเธอฟังผมกันแบบเงียบๆ แล้วก็ไม่พูดอะไร เพราะยังไงซะ นี่มันก็แค่ลมปาก ผมพยายามทำให้พวกเธอเห็นว่าผมตั้งใจจริงด้วยการกระทำ ผมก็เลยจัดเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับพวกเธอ ยกตัวอย่างผมจัดปิกนิกในสนามหญ้าของโรงเรียน หรือว่าดอกไม้สุดโปรดบนโต๊ะของเธอในตอนเช้า
โอเค พวกเรายกโทษให้ เราไม่อยากให้นายให้ของขวัญพวกเรา แค่เป็นคนดี แล้วก็เคารพคนอื่นก็พอแล้ว
Yes ผมใช้กรรมได้เกือบหมดแล้ว ผมพยายามชดเชยให้ไคลี่ ผมไปเชียร์เธอในการแข่ง แล้วก็เขียนกลอนให้ด้วย แต่ไม่ว่าผมจะทำอะไร เธอก็เมินผมตลอด ผมเริ่มใช้เวลาว่างเพื่ออ่านหนังสือเรียน แล้วก็โทรหาเหล่าแฟนเก่าเพื่อขอโทษด้วย แล้วพ่อก็เห็นความพยายามของผม พ่อภูมิใจในตัวลูกนะคริฟ เกรดลูกดีขึ้น แล้วคุณครูกับเพื่อนๆก็ไม่บ่นเรื่องลูกแล้วด้วย ได้เวลาลูกกลับบ้านแล้ว ลูกอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนนานไม่ได้ เดี๋ยวกรรมการจะมาตรวจแล้วด้วย เพื่อนๆจัดปาร์ตี้อำลาให้ และผมก็ได้กลับลิเวอร์พูล เป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าผมก็เสียใจที่ไคลี่เธอยังไม่ยกโทษให้ผมเลย ในวันแรกที่กลับไปที่โรงเรียนเก่า ผมก็เห็นกลุ่มเพื่อนจอแจกันที่โถงทางเดิน ดูเหมือนจะมีเด็กใหม่ท่าทางหนิ่มๆโดนหัวเราะเยาะยูจีนน่ะดังสุดเลย <laughs> เฮ้ยทำไมเหมือนผู้หญิงจังเลย ในกระเป๋านั่นมีลิปสติกอยู่หรือเปล่าอะฮะ <laughs> ปรากฏว่าเพื่อนของผมรู้ว่าเด็กใหม่ชอบทำอาหารและก็สนใจเรื่องประวัติศาสตร์แฟชั่น และนั่นก็มากพอที่จะทำให้เขาถูกรังแกทำผมเดือดเลย ผมก็เลยเดินเข้าไปขวางกลางวง เฮ้ย นี่พวกเราอยู่ในยุคกลางกันหรือไง ทุกคนมีสิทธิ์แสดงออกแบบไหนก็ได้ จะชายหรือหญิงก็ไม่เห็นเกี่ยวเลย แล้วก็เลิกยุ่งกับเด็กใหม่ซะ ไม่งั้นเจอดีแน่โอ้แม่คลิฟ ไปโรงเรียนหญิงล้วนแล้วนายเปลี่ยนไปนะ พอนายไม่อยู่แล้วที่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะ แล้วฉันก็เป็นราชาไปแล้วโอเคมาปรากฏว่ายูจีนแกล้งเป็นเพื่อนผมมาโดยตลอด เขาอิจฉาผมมาตลอดจริงๆ ผมรู้ว่าเขาเอาเรื่องผมไปบอกพวกแฟนเก่า แล้วเขาก็เป็นเหตุผลที่เพื่อนร่วมชั้นในลอนดอนรู้ความจริงเกี่ยวกับผม ผมโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ไอ้สารเลวเว้ย ผมเดินเข้าไปหายูจีน เขาถอยหลังหัวหดตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยฉันจะขอขอโทษนะเพื่อนฉันจะขอโทษฉันแค่อยากป๊อปเหมือนนายอย่าอย่าอย่าต่อยฉันเลยนะ อันที่จริงแล้ว ฉันอยากขอบคุณนาย นายหักหลังฉัน ฉันก็เลยเป็นคนที่ดีขึ้น แต่อย่างที่นายเห็น ฉันก็ยังเป็นราชาอยู่ ฉะนั้นเลิกตอแยเด็กใหม่ซะ พวกผู้ชายพยักหน้าแล้วก็แยกย้าย ผมกลับมาเป็นคนใหม่ ผมชอบตัวเองแบบนี้นะ ทีนี้ผมก็ใช้เวลาเรียนมากขึ้นแล้วก็ทำงานอดิเรก หนึ่งปีต่อมาผมก็เรียนจบแล้วก็เข้าวิทยาลัยได้
โอ้เจ้าหมูน้อยของแม่ แม่ภูมิใจมากเลยนะ
โธ่แม่ผมโตแล้วนะเลิกเรียกแบบนั้นสักที ผมกลายเป็นคนที่ดี และฟ้าก็เตรียมของขวัญแสนวิเศษให้กับผม ในวันแรกที่วิทยาลัย ผมกำลังเดินหาห้องเรียนแล้วก็เจอสาวคนหนึ่ง นั่นคือเธอ ไคลี่
คลิฟ โอ้ดีจังเลยฉันไคลี่เองจำได้ไหม
แง่สิจำได้อยู่แล้ว ฉันไม่เคยลืมเลยละ ปรากฏว่าพวกเราจะได้เรียนในวิชาเดียวกัน เฮ้ยคิดว่าผมยังมีโอกาสหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ